อ่ะเบิ้ลนะ โอเค บังเอิญนะมาเจออันนี้ อันนี้กล่องรีโมทนะครับ ในกล่องรีโมทเนี่ยเขาจะมีเลย ไฟ on ไฟตรงนะเนี่ย สายสีแดงกับไฟตรงนะ ต่อตรงนี้ก็ได้ แต่ต้องเราต้องลองเช็คก่อนนะว่ามันสตาร์ทแล้วมันไอ้นี่ไหม เดี๋ยวผมจะเช็คกับบนรถแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะว่าบนรถเส้นไหนนะ ถ้าอย่างนี้มันง่ายไป เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะได้พาดูด้วยว่าเส้นไหนควรจะต่อตรงไหนอะไรยังไงนะ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Honda Brio นะ ติดเป็นรอบ ติดเป็นรอบ กำลังงมอยู่ นานๆติดทีครับลืมสมัยสมัยนี้เขาเสียบ โอ บี ดี กันหมดแล้วไง สายมันอยู่ในสายมากับ โอ บี ดี ยังไงมันก็ติดไง ทีนี้เราจะมาติดวัดรอบแยกเราต้องหาสายสัญญาณนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูกันก่อน แต่ก่อนหาสายสัญญาณนะ เราจะไปหาสายที่ต่อกับไอตัวเกจวัดก่อนนะครับ ว่าเราจะต่อสายอะไรยังไงบ้างนะ ขอบคุณรองเท้าเบรกเกอร์ด้วยนะครับ เป็นสปอนเซอร์เราเข้าปีที่สองแล้ว ใจดีมากครับพี่คนนี้นี่เขาให้รองเท้าผมคู่นี้มาครับ สีเขียวสวยงามเลย ไม่อยากจะบอกว่าเป็น limited นะครับ มีอยู่สี่คู่นะ ปกติเขาจะเป็นสีดำนะครับลายนี้ อย่างที่บอกครับรองเท้าเบรกเกอร์เนี่ยเขาไม่ได้ขายแต่รองเท้านักเรียนนะ ส่วนมากเราได้ยินชื่อนี้เราจะชินกับรองเท้านักเรียนนะครับ รองเท้าแฟชั่น sneaker หรืออะไรรองเท้าฟุตซอลสวยๆเขาก็มีนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ในแอปส้มเขาก็มีขายนะเผื่อใครอยากได้นะ หรือว่าพิมพ์เบรกเกอร์นะครับใน Google นะครับ เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะมีลิงก์เข้าไปดูเลยนะครับ ว่าเขาจะมีรองเท้าแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับเบรกเกอร์ครับ ขอบคุณครับ ผมเปิดฝาชิ้นนี้มาแล้ว จะเจอพวกสายไฟตรงนี้แต่แทงยากหน่อย บังเอิญนะมาเจออันนี้ อันนี้กล่องรีโมทนะครับ ในกล่องรีโมทเนี่ยเขาจะมีเลย ไฟ on ไฟตรงนะเนี่ย สายสีแดงกับไฟตรงนะ คันเนี้ยสายสีขาวเส้นนี้จะเป็นไฟ on นะครับ ต่อตรงนี้ก็ได้ แต่ต้องเราต้องลองเช็คก่อนนะว่ามันสตาร์ทแล้วมันไอ้นี่ไหม เดี๋ยวผมจะเช็คกับบนรถแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะว่าบนรถเส้นไหนนะ ถ้าอย่างนี้มันง่ายไป เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะได้พาดูด้วยว่าเส้นไหนควรจะต่อตรงไหนอะไรยังไงนะ อันนี้มันจะมีพลาสติกครอบนะครับ แล้วแกะพลาสติกครอบออกมานะ มีเส้น มีสองเส้นเนี้ยจะเป็นสายไฟตรง เส้นไหนก็ได้ ไฟหรี่อยู่นี่ สายสีเทานี่ น่าจะอยู่แถวบนเนี่ย ลองเช็คดูอีกทีนะครับ เนี่ยนะ เส้นเนี้ยนะ ข้างเขียวเนี่ย บนข้างเขียวเนี่ย เนี่ย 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 เส้นเนี้ยไฟหรี่ นะ ส่วนไฟ on เนี่ย ไฟบิดกุญแจสตาร์ทติดน่ะ ผมลงมาดูแถวล่างนะครับ แถวล่างมันจะมีสายสีขาวเส้นหนึ่ง ขาวสองขีดเนี่ย เนี่ย เส้นเนี้ย เช็คอีกทีหนึ่ง แต่ผมเช็คเส้นเส้นนี้ได้ เส้นนี้ไฟ on ไม่รู้เส้นนี้ได้ไหมนะ ขาวกี่ขีดเนี่ย ขาวสองขีดเหมือนกันนะไม่รู้ได้ไหมได้ไหมนะเดี๋ยวผมจะลองเช็คไฟอีกทีหนึ่งว่าเส้นนี้ได้ไหมนะแต่ว่าเส้นนี้แน่นอน เนี่ยครับสามเส้น นะไฟหรี่ไฟตรงแล้วก็ไฟบิดกุญแจนะครับ ส่วนไอ้สายวัดรอบเดี๋ยวเราต้องแทงสายไปหน้ารถนะอยู่ข้างนอกตกลงเช็คแล้วนะครับต้องเป็นเส้นนี้นะ เส้นนี้มันจะแทงไปข้างขวา เส้นนี้มันจะใหญ่กว่าถ้าดูด้วยตาจะรู้เลยเส้นนี้จะใหญ่กว่าเส้นนี้เส้นนี้มันจะเป็นไฟตรงนะครับเมื่อกี้ผมเช็คแล้วเป็นเส้นนี้เป็นไฟตรงเนี่ยเส้นเนี้ย เนี่ยใช่ มันจะมันจะแทงมาข้างขวาขวาหน่อยเห็นไหม เนี่ยนะ โอเคนะตามนี้ ต่อเรียบร้อยแล้วนะ ทบทวนกันอีกทีนะ สีขาวต่อไฟตรงสายสีแดงนะครับ สีเทาสีเทา ต่อสีเหลืองนะครับไฟหรี่นะ สีขาวด้านล่างต่อสีขาวนะครับเห็นไหม ส่วนสีเขียวเนี่ยเป็นสายวัดรอบนะครับเดี๋ยวเราจะลากไปหน้ารถนะ ก่อนที่จะจะรื้อออกมานะครับอันนี้ผมต่อเสร็จแล้วนะ นี่วิธีการถอดฝาครอบนี้ออกนะครับให้ถอดอันนี้ออกก่อน เอานิ้วเกี่ยวตรงเนี้ย เกี่ยวแล้วดันออกเกี่ยวแล้วดึงออกมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้เห็นไหม นี่ครับแล้วก็ดึงออก แล้วเราก็ถอดอันนี้ออกมันจะเป็นคลิปล็อก สายสีเขียวนะครับที่เราแทงนะผมแทงออกมาข้างนอกนะ นี่แทงออกผ่านลูกยางออกมานะครับเห็นไหมแล้วก็มาเข้านี่ เข้าที่ปลั๊กนี่ เข้ากับเข้ากับสายสีขาวนะครับที่ปลั๊กนะ เห็นไหม เนี่ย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 มันจะมีสามสีเนี่ยเนี่ยเนี่ยแดงดำขาวนะผมเข้ากับสายสีขาวนะ ตอนที่เข้าแล้วเนี่ยพอสตาร์ทเนี่ย อ่ารอบมันจะขึ้นน้อยเพราะว่าเราทำวิธีนี้คือเราวัดสูบเดียวนะครับ ให้ดูนะ รอบมันจะขึ้นน้อยแล้วเดี๋ยวเราต้องมาตั้งมิเตอร์เอา ไม่รู้มิเตอร์รุ่นไหนแต่น่าจะเก่าอยู่น่าจะตั้งง่ายหน่อยไอ้มิเตอร์รุ่นใหม่ๆตั้งยาก นี่ สตาร์ทให้ดูนะ เห็นไหมมันจะขึ้นแค่นี้ ขึ้นน้อยมาก นะขึ้นมาแค่สองร้อยรอบเห็นไหมครับ วิธีทำยังไงก็คือเราตั้งแต่อยากรู้ว่ามันใช่ไม่ใช่นะให้ลองเหยียบคันเร่งดู มันขึ้นตามคันเร่งเราก็จบอ่าอันนี้แปลว่าใช่ละ เห็นไหมครับทีนี้เราก็ต้องตั้งสูบอย่างเงี้ย
ตั้งเอาเดี๋ยวคอหัก
อ่ะนะผมกดนะครั้งที่หนึ่ง อันนี้ตั้งสีนะครับครั้งที่สองตั้งความสว่างครั้งที่สามตั้งเข็มตั้งอะไรไม่รู้ลองกดเข้าไปดูแล้วมั่ว ครั้งที่สี่ตั้งเสียงครั้งที่ห้าตั้งรู้สึกจะจะตั้งไฟมั้งครั้งที่หก นี่ขึ้นพีคอันบนแล้วกดค้างครับ ถามว่า ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็นรอบถ้าเป็นรอบเนี่ยเวลากดแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะขึ้นเลขหนึ่งเลขสองเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยมากสุดวัดได้แปดสูบ นะเจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งเราตั้งเป็นหนึ่งนะครับเพราะเราต้องการวัดสูบเดียวนะ ดูรอบ อ่าประมาณนี้แปดร้อยกว่าเกือบเกือบเก้าร้อยเห็นไหม บนรถก็เนี่ยประมาณนี้ ไล่ๆกัน อ่าเบิ้ลนะ ส่วนไอ้สีเนี่ยเดี๋ยวต้องหาวิธีตั้งเอา โอเค เสร็จเดี๋ยวไปเก็บสายไฟก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะติด โอ บี ดี อีกตัวหนึ่งนะ